เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในบ้านหวาน Survive นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมใน patch นี้นะครับก็ได้ครบรอบหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในการครบรอบหนึ่งปีครั้งนี้เนี่ยเขาก็มีของมาแจกนะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นก็คือชุดของน้องเจนนะครับเป็นชุดอ่า uncommon นะฮะคุณผู้ชมสีดำนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยจะสกรีนไว้นะครับว่า one year anniversary นะครับ แล้วก็ของแจกอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับครบรอบหนึ่งปีนะแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถเข้ามากดรับของรางวัลนะครับในหน้าต่างของร้านค้าหน้าแรกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราสามารถกดซื้อได้เลยแล้วก็แพ็คนี้เนี่ยมีกำหนดระยะเวลาด้วยนะครับซึ่งวันที่ผมอัดเนี่ยก็เป็นวันที่ยี่สิบห้านะซึ่งมันเหลือเวลาประมาณห้าวันนะครับห้าวันนิดๆแพ็คนี้เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าถูกรีมูฟออกจากหน้าต่างของร้านค้านะครับซึ่งก็คือไม่สามารถซื้อได้แล้วนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยก็ต้องรีบเข้ามาซื้อแล้วนะครับก่อนที่จะหมดเวลาก่อนนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเอา skin นี้เนี่ยเข้าไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับน้องเจนะครับใน skin ชุดครบรอบหนึ่งปีนะครับจริงๆผมว่ามันแอบคล้ายๆกับไอชุดนักกีฬาชุดนักวิ่งนะครับ โอเค ผีเริ่มพังประตูเออผีเริ่มพังประตูจากด้านล่างนะครับ พังประตูคืออะไรวะ โอเค เฮ้ยรอบนี้มีคนเอาเปิดกล่องมาเพียบเลยนะครับ ผมว่าของเนี่ยน่าจะเยอะมากๆนะครับ โอเค ปักตรงนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยผีพราย โอ้ my god ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ ยังอยู่แถวนี้อยู่อ่ะ ไปยัง <laughs> ยังไม่ไปโอ้ยโอ้โหกูโดนฟรีจนได้ โอ้โหเขามาเนียนๆพระเจ้าช่วย ผมไม่นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> จะเนียนจะเนียนไม่ได้ ยังคงเนียนอยู่คุณผู้ชมดูดิดู ดูความแอบ <laughs> แอบอยู่ตรงนี้ รอได้ใครใครมาปักนี่คือโดน <laughs> ไปดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผีพลายทั้งตัวดี แก นี่แน่ไม่มาด้วยนะ น่าจะไปแล้วนะครับ โอ้ผมไม่อยากโดนฟรีเลยวะ สงสัยเป็นเวรกรรมนะครับทำคนอื่นไปเยอะ <laughs> โอเคไปด้านบนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอขอใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนิดเดียว เอ้ย อย่างนี้แจ่มแมวเพื่อน แต่พิธีนี้นี่คือบอกเลยนะครับว่า ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะปักได้ก็จริงแต่โอกาสโดนฟรีเนี่ยคือเยอะมากๆนะครับ คือไปสวดตรงอื่นเนี่ย น่าจะปลอดภัยกว่านะฮะคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยเพื่อนลากไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปปักด้านล่างก่อนนะ โอ้โหด้านล่างก็มีคนปักแล้ว นี่เลยสแต็กของครับ ยาวๆนะ เดี๋ยวผมจะปัก ตรงกลางกันแล้วกันเอ้ยโอ้โหใครเอาทูบมาทิ้งไว้ตรงนี้เพื่อน ขอตีมือ ขอตีมือสักที ลัน โอเคปักไปเลยนะครับ อันแหน่มาเนียนอีกแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โหมาเนียนไม่นะเขาจะมาเนียนพิธีนี้เอาจนได้นะครับ ผมโดนไปทีนึงแล้วบอกเลยว่าพอกันทีนะนางผีพาย ตัวดี อือปักไปเลยแล้วก็สวดนะครับ
เพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะขังปลปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักขสาวชิ
สวดแบบยาวๆ ผมว่ามีจุดพิธีสี่แน่นอนนะครับ
เวสุวรรณสค อลวกสัทุสาวุ
พอดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเล็งพิธีกลางไว้อะคุณผู้ชม
ยามานัสสานยานาวุธังหิยทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะ
โอเค
กัสสะชะสัพเพทโยปิยะคะขังปลปัตตังทิสวาสัพเพยขา
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหหลบได้แบบฉิวเฉียดฉิวเฉียดเฉียดฉิว ฉิวเฉียดและเฉียดฉิว ยังก่อน น้องผีพาย เอ้ยเอ้ยยัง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  ยัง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 ก่อนยังก่อน เฮ้ หายไปไหนแล้ววะ โอเคไม่เป็นไรนะครับไปแล้วไปด้านบนแล้วนะเราสวดต่อนะครับ
มะพะทนะมะกัสสะชะ
น่าจะมีมีการแวะนะครับ
อลวกทโยปิยะคะขังปลปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกสั
แวะเวียน โอเคเพื่อนบอกรันนะครับต้องระวังนะ
ยามานัสสานยานาวุธังหิยทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุท
เตรียมโยกให้ดีนะครับเอวต้องแบบว่า สี่จี ห้าจี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เพทวปิสาเชวะอลวก
โยกเป็นยางยืดนะครับ
คะขังปลปัตตังทิติยะ
เสร็จก่อนหนึ่งพิธีพี่ดอนมาทำไมให้อายบ้านนา พี่ดอนคะ น้องเจน สวดเสร็จตั้งนานแล้วทำไมพี่ดอนเพิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บแบบนี้ นี่ไงผมว่าแล้วเขา เฮ้ย ยางก่อนนะน้องผีพาย ยางก่อนนะเอาปลาใคร ยางก่อนนะน้องผีพาย อันแหน่หลอกเล่นหลอกเล่น <laughs> อย่าเปิดโลเปล่า โอเคโอเคเฮ้ยชุบเฮ้ยเกือบเกือบ โอ้ <laughs> ผมรู้แล้วรู้แล้วว่าทำไม อืออือมัวแต่ตกใจนะดอนอือเน้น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 นะครับ เขามีอ่าเกาะนี่ครับ มีเกาะเด้ง มีหนามอันแหลมคมต้องระวังให้ดีนะครับ กับผีพายตัวนี้เนี่ยคือมันร้ายนะฮะ โห พิธีแบบ ถ้าอันนี้เสร็จนี่คือแบบโซนง่ายเลยนะครับ เราต้องอย่าจุดตรงนี้นะคุณผู้ชมถ้าจุดตรงนี้เนี่ยมีเหลืองแน่นอน โอเค ตายยังเฮ้ยมันอยู่แถวนี้เลยวะ อยู่ไหนอยู่ไหน เอฟ ที เอฟ ที เฮ้ยเดี๋ยวผมสวดตรงนี้เลยนะครับ ผมสวดตรงนี้ก่อน ฟรีก็ฟรีนะครับโดนฟรีก็ยอม
ตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายัน
ต้อง เน้นตรงนี้ไปก่อนอ่ะ
วชิราวุธเวสสุวรรณสักขทาวุธัง
พอเราปักข้างล่างไปแล้วนะครับ
ยามานัสสะนายานาวุธังอิเมทิสวา
ลืมไปว่าข้างบนก้อนนี้นี่หว่าข้างบนก็โอ้โห ไม่ได้การนะครับ ต้องต้องไว้เก้าเก้าก่อนนะ
ปตังทิสวาสัพเพยัคขาปลา
ถ้าเอาร้อยไปเลยเนี่ยผีเขาจะโซนได้ง่ายมากๆนะครับ
อลวกาสั
แต่ผีโซนพิธีได้อะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทิสวา
ผีดูพิธีเป็นอะเขาก็โซนได้นะครับ โอ้กูโดนฟรีเนี่ยมัวแต่อธิบายนะครับไปแล้วผมไปดีกว่า ผมไปดีกว่า ท่าทางไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ โอ้ นึกว่าไม่ตามแล้วโธ่คุณผีพายไปดีกว่า พอกันทีนะเรา เอ้ย ทั้งวันนะตรงนี้เอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วเดินติด โอเค โอ้ย วกมา โอ้ยทั้งวันนะตรงเนี้ยจริงๆ <laughs> มันเป็นจุดแบบจุดบอดนะครับของผีพายเลยนะตรงเนี้ยคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยแต่แต่อย่างนี้บอดีเด้ออย่างนี้คือบอดีเด้อ อย่างเงี้ยคือไม่ค่อยดีเด้อโอเคนะดอน ไปแล้ว ผม คือเอาเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้นี้ การแตกเราออกแล้วด้วยอ่ะ โอเค หายาแล้วครับจังหวะนี้ เอ้ยสวย เพื่อนสดไว้จะจัด ไปครับ ล่าดังตัวดีเอ้ยเอ้ยโอ้โหสายตา สายตาแบบนึกว่าเหยี่ยว มองเห็นได้รอบทิศรอบทาง เฮ้ย ยังก่อนนะ โอ้ย <laughs> นาดอนเออ เดี๋ยวผมไปหาอันนี้มาเล่นดีกว่านี่น้ำมนต์นะครับ ถือน้ำมนต์อันนึงนะครับเอาไว้กันเขาแปลงร่างนะ โอ้ยโอ้โหไม่โดน ใครก็ได้สตันเฮ้ยเฮ้ยรอรอรอเน้นชัวร์เน้นชัวร์ ผมเหลืออันเดียวแล้วอ้าว คนสตัน <laughs> เออเออสวยสวย สวยนะเอาไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปเพื่อนเพื่อน ผมไปเล่นน้ำมนต์ดีกว่านะครับ โอเค อืออือสองที ขาวครึ่งจอนะครับ เนียนปะ เนียนปะเนียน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 โอ้ อะไร <laughs> ทั้งผีไฟ ตัวร้าย มาตะแง้วหลังนะครับ <laughs> ตอนเปิดกล่องนึกว่าจะเนียนนะคุณผู้ชม ชุดเราก็เป็นแบบสีดำๆนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย